มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
มหาสงคราม multiverse กำลังมา ข้ารู้สึกได้ถึงพลังงานของมัน จักรวาล multiverse จะต้องถูกทำการแก้ไขให้ถูกต้อง ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้พวกไททันกับพวก Toilet มันจะมีหลายเวอร์ชั่นมากเกินไปแล้ว แต่ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถออกไปจากจักรวาลนี้ได้ จนกว่าข้าจะได้ครอบครองอัญมณีทั้งหมด และทุก universe จะต้องถูกทำลายด้วยน้ำมือของข้า อันดับแรกข้าจะต้องไปช่วงชิง Vision Stone จากพวก Cameraman ก่อน
City of Camera Man
ข้ามาแล้ว Vision Stone Titan Cameraman มาเริ่มกันเลย Magnet Power พลังทำลายดวงดาว
นั่นมันอะไรนะ ขอให้ไม่ใช่ อย่างที่คิดด้วยเถอะ
ข้ากำลังรอนายอยู่ Titan Cameraman ก่อนที่ข้าจะทำลายเมืองนี้
นั่นมัน อยากจะลองดีกันหรือยังไง